สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการคิวทอง OnTv นะครับ อยู่กับเราครับที่นี่ T Sport ครับ
ครับอยู่ผมครับจุ้ยคิวทองครับแล้วก็บีแหลมสิงห์นะครับ
ครับผม
ย้อนหลังไปนิดนึง
ครับ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับที่ผ่านมานะครับ เฮงๆกันนะครับร่ำรวยนะครับสำหรับผู้ชมนะครับที่ชมรายการของเราอยู่นั่นเองนะครับ
ใช่ครับรวมถึงทีมงานแล้วก็เราสองคนด้วย
ครับผม
นะครับขอให้ร่ำรวยนะครับขอให้ มีทางสว่าง
นะครับ
กับชีวิตของท่านนะครับ
เพราะว่าเดือนหน้าเราเจอทางมืด
<laughs> มืดบ้างสว่างบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตนะครับผมแต่ขอให้ท่านเนี่ยมีความสุขตลอดปีและตลอดไปแล้วกันนะครับ
ครับ ใช่ ครับผม
วันนี้ขอบคุณด้วยครับกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับ
ขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
เดี๋ยวไปดูช่วงแรกของรายการวันนี้นะครับ Q Sport Update ครับ
คิวสปอร์ตอัปเดต สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
ช่วงแรกครับ คิวทอง OnTv นะครับในช่วงของ Q Sport Update โดยปตท.และการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
ก็ในปีนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ ไทยเบฟหรือว่าแสงโสมนะครับจะเป็น แม่งานใหญ่นะครับร่วมกับสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยจัดศึก6แดงชิงแชมป์โลก
นะครับรายการนี้ก็จัดมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งทางไทยเบเวอเรจนะครับหรือแสงโสมนี่ก็ให้การสนับสนุนก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งครับของเอกชนที่ให้การสนับสนุนของวงการ snooker มาตลอดเวลานั่นเองนะครับ
ครับผมก็เป็นเวลากว่า10 ปีแล้วนะครับซึ่ง ครั้งนี้นะครับจะเริ่มแข่งขันวันที่ 7 กันยายนนะครับแล้วก็ได้สถานที่ล่าสุดเนี่ยลงตัวแล้วนะครับที่ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์
ครับ โอ้โหนะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่แห่งใหม่แต่ว่าไม่ได้ใหม่สำหรับวงการ snooker ครับเพราะว่ารายการนี้เคยแข่งรายการหกแดงนะครับที่
ชิงแชมป์ประเทศไทย
มี สปอนเซอร์หลักเหมือนกันนะครับก็คือ AP Honda
ใช่ครับ
นะครับให้การสนับสนุนนะครับแต่ว่าที่เสียดายก็คือว่า เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้อง ย้ายจากโรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซด์นะครับซึ่งเป็นโรงแรมที่
มนเทียนใช่ครับ
ทำการแข่งขันมาตลอดระยะเวลานะครับมันก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนมนต์เสน่ห์
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยตรงของมอนเทริไซด์ก็มีปัญหาอยู่พอสมควรในเรื่องของสภาพโต๊ะ
ครับชื้น
นะครับเรื่องอากาศก็คือ
อืม
มันชื้นเนื่องจากว่ามันติดกับแม่น้ำแต่มาจัดในแฟชั่นไอแลนด์นะครับมันก็จะติดกับป่านะครับเพราะมันใกล้กับซาฟารีเวิลด์นะครับ
ครับ อ่า <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับนักกีฬาคนไหนแพ้เข้าไปดูงูเหลือมกัน <laughs> นะครับแล้วก็มีจระเข้
<laughs> อาจจะหานกเพนกวินนกกระยางแถวนั้นนะครับ
อ่าใช่ผมว่าดีนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเมื่อก่อนมี Thailand Master
ครับ
นักกีฬาก็ต้องไปเที่ยวนู่นน่ะสัมพรานอะไรกันต่างๆนะครับเคนโดฮตี้ชอบ
อ่าครับ เออ ผมว่าสงสัยนี่อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะไฮไลท์นะ
อืมครับ
ก็พานักกีฬาเนี่ยหลังแข่งหรืออาจจะเปิดตัวเนี่ยไปเปิดตัวที่ซาฟารีเวิลด์
อืม อ่า
นะเออนะ
<laughs> นักข่าวได้พาลูกไปเที่ยวด้วย
เออ
นะครับก็คอยติดตามดูกันนะครับว่าครั้งนี้เนี่ยใครจะมาแล้วก็ใครจะเป็นแชมป์นะครับในการแข่งขัน6แดงนะครับแสงโสม Six Red World Championship
ครับ
วันที่7ถึง12กันยายนที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเป็นต้นไปเนี่ยแสงโสมก็จะจัดรายการ6แดงทั่วประเทศไทยนะฮะ6แดงโอเพ่นคอยติดตามชมกันนะครับส่วนในเรื่องของ
อืมครับ
Division 2นะครับแชมป์รายการที่2ตกเป็นของเชงเก่งกวัง
เชงเกงกวางนักกีฬาจากสิงคโปร์
ครับผม สิงคโปร์ครับ
นี่รู้สึกสิงคโปร์นี่เป็นแชมป์ทั้งครั้งแรก
ครับ
และครั้งที่สอง
คนเดียวกันแล้วก็ตอนแรกเนี่ยจานเป้าลาดย่านะครับแจ้งมาบอกว่าเอ๊ะมันนักกีฬาไทยแน่เลยมันชื่อเก้งกวาง
คนเดียวกันเลย เหรอครับ เหรอ โอ
<laughs> นะครั้บโอ้แกไม่รู้เรื่องเลยครับ
เลยฮะ
ปรากฏว่าชื่อเชงเก่งกวางก็บอกอย่างนี้
มันน่าผมว่าน่าจะเป็นกวงมากกว่าว่า
อ๋อนะฮะแต่เขาบอกว่าเขาชื่อกวาง
เหรอ
น่าจะชื่อแฟนครับชื่อกวางนะครับ
เหรอ ชื่อกวาง
ตอนนี้ก็มาแข่งขันแล้วก็ได้แชมป์ไปนะครับเป็นดิวิชั่น2นะครับ
ครับ อันนี้ถือว่าเป็นการให้สิทธิ์นักกีฬาจากต่างประเทศ
ครับ
นะครับเข้ามาร่วมในการแข่ง snooker ของประเทศไทยเรา
เสริมกระดูก
นะครับเพราะว่าเป็นการเสริมกระดูกอย่างที่คุณบีบอกครับให้กับนักกีฬาไทยเราไปเจอกับสิงคโปร์
อืม
พวกอินเดียเข้ามาจีนเข้ามาแต่ว่าเราห้ามพวกที่เป็นมืออาชีพระดับโลกเข้ามาแข่งขันในดิวิชั่น2
ครับ ครับ ต้องครับ ใช่อย่างปีที่แล้วเนี่ยก็มีนักกีฬาคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะครับเป็นชาวไต้หวัน
ครับ อ๋อชัยทัศน์วงศ์สวัสดิ์หงชงหมิง
<laughs> โอ้โหมาชื่อหงจงหมิงคนตกใจครับพอขึ้นไปปุ๊บอาจารย์กบนี่เอง
อ่า อ๋อกบสระบุรีโอ้ my god นะครับ
ใช่ ครับแล้วก็ขึ้นชั้นมาแล้ว
ครับ
อยู่ดิวิชั่น1นะครับก็คอยติดตามดูกันแล้วก็พูดถึงดิวิชั่น1นะครับ ตั้งแต่สุดสัปดาห์หน้านะครับคือวันที่1มีนาคมจะไปแข่งขันกันที่
อืม ครับ บ้าน
ปากน้ำโพ
ไปบ้านพี่ต่าย
พี่ต่ายนี่อยู่พิจิตรแต่
พ่อตาย <laughs> นครสวรรค์
<laughs> โอ้
นะครับ
ชิงตกรอบก่อนเลยครับแต่ว่าไปคนแรก
อ่า
เพื่อไปดูจัดสถานที่เป็นอย่างดี
อ๋อนะครับไปต้อนรับนะฮะ
อืม
นะครับแกเอาลงน้ำแข็งสมัยก่อนเนี่ยถ้าไปนครสวรรค์ต้องนึกถึงพี่จอร์จ
ใช่นะฮะ
จอร์จนครสวรรค์
ครับ
นะครับเป็นลูกเป็นเจ้าของโรงน้ำแข็งที่นครสวรรค์แทง snooker ดีมาก
อืม ครับ
ตอนนั้นสมัยก่อนก็เป็นรุ่น cruiserweight นะครับพวก
ครับอ๋อก่อนจะขึ้นดิวิชั่น
ก่อนขึ้นดิวิชั่นแต่ว่า
ครูเซเวต
cruiserweight คนเนี้ยจอร์จนครสวรรค์เนี่ยปราบมาแล้วทั้งต่ายพิจิตรป้อมนวรัตน์หนูดาวดึงส์
อืมโอ้โห ครับ
ล่อมาหมดแล้วครับ
ก็เป็นยุค Golden Generation นะตอนนั้นนะครับ
ใช่ครับผม
ก็ ฝากติดตามชมกันนะครับแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดรอบ8คนแล้วก็รอบรองชนะเลิศที่สยามสปอร์ตไลฟ์นะครับแล้วก็รอบชิงชนะเลิศที่ช่อง
อืม
11 กรมประชาสัมพันธ์
ครับ มีออกทรูวิชั่นไหม
ทรูวิชั่นมีนัดชิงชนะเลิศก็มีนะครับ
อ๋อนักชิงได้มี
ก็ชมกันนะครับคอยติดตามดูกันนะครับเอาละฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราก่อนที่จะไปพักนะครับเราไปชมไฮไลท์การแข่งขัน
ครับ
snooker รายการ Welsh Open นะครับรอนนี่ก็แพ้ตกรอบ
ครับ
นะฮะแล้วก็นักกีฬาไทยก็สู้กันได้อย่างสนุกครับรายการนี้พักสักครู่ครับช่วงหน้าพบกับคุณศักดารัตนสุบรรณครับ
27, frame and match Randy.
Years in the Stephen Hendry era, but all the travelling.
Shot, probably pot one, maybe.
Short. Didn't get the right side of the blue.
Once again, as you can see there, that's the four table situation.
Going to be a tough match this one.
In a couple of shots time, a lot of players there would have maybe have just involved blue and
pocket if he pots this red.
Shot like that. The adrenaline flows straight the way. Oh, he cued that. Very unfortunate there. Enough, but it's still on. Get on the bottom red. Be able to hold for the pink. Play it onto the pink. Oh dear.
Foul.
Well, there goes the concession, Matthew.